ดีค่ะ
ครับโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ
สวัสดีค่ะป้าบังออนสวัสดีค่ะ
จ้า
เว้าสู่ FC ฟังนะครับคุณป้าบางออนครับ
มันก็ฝันบ่ยากหรอกนะ
ฝันบ่ยาวครับ
จ้า
นี่ละแอดมินเพิ่นก็บ่ยาวก็บ่เป็นหยัง
ก็ฝันว่าย่านั่นล่ะเพิ่นมาหาเมื่อคืนนี่วันพระ เอาดอกไม้เอาหยังขึ้นแล้วเลยนอนก็เลยกราบเพิ่น ขอสู่ขอลาภขอ เลขนี่ล่ะเอาตรงๆเลยล่ะ
ตรงๆเลยบ่ครับนี่
เอาตรงๆเลยว่าขอสามโต้ในเด้อย่ามื้อนี้ว่าซั่นดอก
ขอสามตัวเลย
แม่น
ฟันบนเลยบ่ครับ
อัน
สามตัวนี่บนตรงบนอยู่แล้ว
บนอย่างเดียว
เออครับผมบนอย่างเดียวครับ
เพิ่นให้มาเพิ่นว่า653เพิ่นว่า
653แอดมินจดเลยครับ
เพิ่นให้
ทีมงาน
653เรียกว่าแม่นอยู่บ่ย่าว่า สิแม่นตัวน้าจังบอกเพิ่นว่า ว่าเป็นวันพระเมื่อคืนนี่นะ
เป็นวันพระครับ
แม่น เลยเอาดอกไม้เอาหยังขึ้นแล้วก็นอนก็กราบก็ขอเพิ่น
ครับ
เพิ่นก็มาบอกอีหลีอยู่ดอก
ครับ ผมยินกับหูเลยบ่ครับนี่
ได้ยินกับหูเลย
เพิ่นบ่ได้จดให้เลย
บ่เพิ่นเว้าในหูเลยล่ะได้ยินกันมากันมาแบบนี้ล่ะเพิ่นน่ะ
อืม เห็นโตเพิ่นเลยบ่ครับ
ก็บ่เห็นแต่ว่าหูเพราะว่าเพิ่นน่ะเป็นคนเฒ่าเพิ่นเป็นคนเฒ่าเพิ่นสีผมยาวแล้วเพิ่นก็สิเอาแพรนั่น
เป็น
มัดหัวเพิ่น
แค่มัดหัว
แพรมัดผมเพิ่นสีแดง
โอ้ครับครับครับ
ย่านี่ คนนี้
ครับ
เพิ่น 102 ปีเด้
อายุ 102ปีเนาะครับเพิ่นเสียชีวิต
ตอนปี แม่น แม่น
ครับ
เพราะว่าตั้งแต่ข้อยเกิดมาข้อยก็เป็นเด็กน้อยแต่ว่าข้อยก็เห็นเพิ่นอยู่
ครับ เพิ่นยังวนยังเวียนอยู่เนาะครับเนาะ
ตัวนี้ แม่นอยู่เพิ่นก็วนเวียนนำนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นก็แม่นของเพิ่นอยู่ได้งาน
ครับ
653น่ะคิดว่าโอเค
นั่น โอเคเลยครับผมเอาแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี่ครับ เพิ่นมาบอกจะๆแล้วเพราะว่า เพิ่นเป็นลูกหลานพญานาคเพิ่นมี อิหยังเกาะเขาเอิ้นคุณป้าบางอ่อน
เส้นมีเส้นมีเส้น
มีเส้นมีอิหยังก็มีเป็นไปล่ำอิหยังก่อนนะครับ
ตัวนั้นก็
แถนแถน
แถน
พญาแถนอยู่มื้อนั้นออกมา
อืม
คำหนึ่งก็ไปอยู่มื้อนั้น
ไปล่ำแถนบ่ครับ
ไปร่ำอยู่บ้านน้องแคนอยู่ก็คืนสอดแจงเลย
อืม
ครับ
ไปอยู่ได้มื้อนั้น
ค่ะ
แต่ว่าสิโทรหาเพิ่นอยู่จ่าปอเพิ่นว่าย้านเพิ่นบ่ไปนำก็เลยบ่โทร
ค่ะ อืมค่ะ
เอิ้นของรักษาบ่
ต้องรักษา
ของรักษา
พญาแถน
นั่นล่ะ
ของคุ้มครอง
ของคุ้มครอง
ครับผม
แต่อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขนี่ล่ะอยู่นำอันนี้ล่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ได้เลขตัวใดล่ะครับไปล่ำครับ
ไปร่ำนั่น คือคันบ่มีคนถามเพิ่นก็บ่บอก
ผมบ่บอกโอ้ยเสียดาย
อืม
เพิ่นก็สิบ่ปากแหล้ว
เนาะ
ต้องมีคนถาม
เขาบ่มีคนเว้า
อืมค่ะ
บาดนี้โทรหาบ่าวแอมเราทงกับทีมงานด้วยครับคุณป้า
คงสิเป็นเดือนสี่พุ่นน่ะมั้งเพราะในบ้านเพิ่นสิมีอยู่
ฮะ สิมีอยู่แม่นบ่นี่ครับ
เดือนสี่
ในเดือนสี่อยู่ในบ้าน
โอ้เดือน4 อ้าวครับโทรติดต่อเลยครับเดี๋ยวสิมาถ่ายทำ
แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นไปสุรินทร์เด้เพิ่นไปรำอยู่อำเภอกาบเชิง
ครับ
แต่ว่าบ่ได้ไปนำเพิ่น
อืม
บ่ได้ไปมันไกล
ครับ
มื้อนี้เพิ่นไปสุรินทร์เพิ่นฮอดอำเภอกาบเชิงพุ่นเลยนี่
ค่ะ
เสียดายเนาะบ่มีคนถามเนาะ
ค่ะ
ถ้ามีคนถามเพิ่นจังสิเว้า
อืม
แม่นเจ้าของอยากเว้าปานใดมันก็เว้าบ่ได้
บ่มีคนถาม
ค่ะ
บ่มีคนถาม
ก็มีแต่ถามเรื่องอื่นเรื่องหยังไปก็
เพิ่นก็เว้าเรื่องอื่นถ้าแม่นลำไปลำไปเพิ่นก็ถามว่าเอ้ยย่าเฒ่าเลขสิออกจังไดงวดนี้เพิ่นก็สิเว้าได้บัดนี้เพิ่นก็สิให้มาเลยถ้าบ่มีคนถามก็คือ
อืม อืม ครับ
ปากนี่
จบข่าวเลย
งุ่มไปเลย
ครับ
แบบนี้เลย
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามีคนถามจังสิเว้าเพราะว่าเพิ่น
อืม
ค่ะ
เป็นย่าเฒ่าเพิ่น ก็มีคนเว้าเพิ่นจังซี่
คนโบราณเนาะ
คนโบราณมันสิมาแบบนี้เลยจ้ะ
ครับ
อืม
ครับ
แต่ว่าคันแม่นสิเพิ่นสิเล่นก็อยู่ในบ้านเดือนสี่พุ่นน่ะเดี๋ยวสิบอกจ่าป้ออยู่เพราะ
อืมค่ะ
ครับ
อยู่ในบ้าน
ค่ะ
ค่ะ
อ้าวเดือนสี่
เพราะว่าอยู่ในบ้านเดือนสี่
ค่ะ
ติดตามกันอีกทีหนึ่ง
มื้อใดเพิ่นอันนี้ได้มื้อใดเพิ่นสิบอกอยู่ดอกเพราะว่า
ค่ะ
ครับผม
เพิ่นบอกมาแล้ว นั่นล่ะ
ครับป้าบังออนตัวเลขตัวไหนก่อนนะครับ
653จ้า
653ขอบคุณครับป้าบังออนครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ครับผม
ป้าบังออ
ะ
ครับ
ขอบคุณ
ก็มาสรุปตัวเลขของป้าบังออนเนาะค่ะเนาะ653ค่ะผีย่ามาบอกเลขค่ะ653ค่ะจั่งใดก็ให้โชคให้หมานกับเลขของป้าบังออนเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะแต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ เป็นหนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ
นมัสการค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสกษัตริย์วิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือช้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์อันใดก็ใส่ช้างต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี้มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด บ่ว่าจะขนช้าง หนังช้างประกับช้าง อันนี้ที่ได้มาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ้ง ผึ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูก ลูกเพิ่นเลี้ยงช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้เป็นนวดผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้างน่องช้างรวมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญ สร้างสลอกศาลา สร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมัน ช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องราง ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ให้ญาติโยมไป
สาธุ สาธุค่ะ ค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอานวดสีเผิ้งน้องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นกะเกิดความเมตตา สงสารเมตตา
ฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ